เราเร็วกว่าครับผม <coughs> ป้อมเลยปีนเลยครับปีนเลย ได้ปอกนะครับ นี่อะไรปอกแป๊กเหรอ สวัสดีครับน้องธนกฤษครับผมขอบคุณสำหรับการกด live stream ด้วยนะครับ ไปสิครับผมจะมา ไม่ตามเรานะครับ ไม่รักเรา ไม่เป็นไรครับไม่รักไม่ว่า อย่าตีกันก็พอ ต้อมต่อ ไข่น้ำหอมหรือเปล่า อันนี้ควรส่งข้อมูลกลับนะครับเพราะว่าสองน้องเพิ่งเชื่อมนะครับ ถ้าเครื่องนี้เสร็จเร็วน้องจะเชื่อมเครื่องใหม่ไม่ได้นะ ตีเปล่าตีเปล่าไม่ตีด้วยนะครับยิงด้วย ยิงด้วยอะเราอะ เข้าไม่ได้ครับน้ำเต็มน้ำเต็ม ซื้อของก็ไม่ได้ ซื้อของเครื่องนี้ก่อนละกันครับผม น้องหลบอยู่นะครับ ตา ช่วยตอนใกล้เต็มหลอดครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นๆบ้าง ช่วยตอนใกล้เต็มหลอดนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นๆ ขอโทษบล็อกให้ไม่ได้ครับผม นักบวชก็ไปข้างหลังก็ได้นะ ลืมพับไม้ เดี๋ยวเราไป การซื้อปืนกัน เหมือนเราจะบล็อกให้ได้นะ โอ้โห อย่ายืนขวางปืนผม ล้มไป บล็อกให้หนึ่งทีครับอ๋อ ช่วยสุดๆแล้วครับตอนนี้ อยากแล้วล่ะ <laughs> น้องติด skill ด้วยนะครับ skill วิ่งกลับหลังกลับหน้ากลับหลังเหมือนเราเราก็โดนนะ ก็เลยกลายเป็น item เราหมดแล้วด้วยนะตอนนี้ ก็ยังดีครับได้จุดถึง7คนนะครับปอกแป๊กล้มครับเหมือนเรานั่งเก้าอี้ เราเปลี่ยนเป้าหมายครับระวังรอบตัวให้ดีปอกแป๊กอยู่ไหนเนี่ยปอกแป๊กคุณนั่งครั้งแรกนะครับมีคนเปิดประตูฝั่งโน้นครับผมไม่รู้ใคร hunter ตาแดงนะ ประตูเปิดหรือยังเนี่ยประตู70 87อยู่ด้านโน้นครับ ทางลับไม่อยู่ตรงนี้นะครับผม เราไม่มี item นะ เอาหล่อปิ๊งปิ๊งนะครับ ขอบคุณครับไปก่อนแล้วล่ะ speed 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 ต้องมีคนบล็อกไม่น่ามีครับแต่อย่างน้อยก็ใกล้ประตูนะ ไปรักษาแล้วกัน <laughs> อ๋อท่ออยู่ตรงโน้นนะครับ ออกได้ออกก่อนเลยครับผม น้อง ป๊อกแป๊กอยู่ไหน ห้องวี เราไม่น่ารอดครับ หวังเล็กๆว่าจะรอดแต่ก็ไม่ทันได้หวัง ตอนนี้น่าจะเสมอนะถ้าน้องนักบวชหญิงออกได้นะโอเคเสมอแล้วนะครับตอนนี้ โอเคครับ ออกได้ <laughs> เราออกไม่ได้ ไม่เป็นไรครับผมสู้ๆ ก็ยังชนะก็ยังดีนะครับ เราก็ช่วยน้องน้องเต็มที่